วันนี้นะคะเรามาติดตามกันค่ะว่าคนที่เป็นรูมาตอยด์นะคะ จะใช้ยาอะไรรักษาบ้าง ยาที่ใช้รักษารูมาตอยด์มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยากดภูมิแล้วก็ยาแก้ปวดนะคะ ตัวอย่างเช่นเมโธเทร๊กเซทนะคะ ซึ่งยาชนิดนี้เขาจะ ไปช่วยในเรื่องของการกดภูมิทำให้รูมาตอยด์อยู่ในอาการสงบนะคะ แล้ววิธีการรับประทานเนี่ยก็แล้วแต่คุณหมอที่จะวินิจฉัยโรคผู้ป่วยแต่ละคนนะคะว่าแต่ละคนนั้นมีอาการที่รุนแรงระดับไหนก็จะรับประทานยาไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งยาแต่ละชนิดก็เหมาะกับแต่ละบุคคลแต่ละอาการโดยเฉพาะคนที่เป็นมากๆก็จะต้องรับประทานเมโธเทร๊กเซทค่อนข้างมากนะคะ สัปดาห์ประมาณ 3 ครั้งนะคะ แต่ถ้า คนป่วยที่เป็นรูมาตอยด์อาการเริ่มดีขึ้น อาจจะสัปดาห์ละ 1 ครั้งก็ได้นะคะ แล้วในคลิปต่อไปเราก็มาติดตามกันนะคะว่า ยาอะไรบ้างที่ใช้รักษารูมาตอยด์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะคะ